นะครับเดี๋ยวผมจะชิมตัวแดงสุริยาให้เพื่อนๆดูนะครับ กรอบอร่อยมากเลยนะครับ หวานนุ่ม มีความเป็นน้ำในเนื้อเยอะตัวนี้บ้างครับตัวนี้เนื้อหนากว่าเยอะครับ อันนี้หวานมากนะครับเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เนื้อหนาครับคุ้มมากครับคุ้มสุดๆเลยนะครับ แค่คำเดียวครับเหมือนคุ้มมากสอบความหนาความหวานนะครับ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ สวัสดีครับผมอ้นเฮวเทคนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการกับเทคนิคการแกะขนุนนะครับโดยที่ไม่ให้ตัวยางของขนุนนะครับติดมือของเรานะครับหรือว่าติดมีดติดอะไรติดตามตัวเนื้อนะครับเราจะมาทำอย่างไรนะครับแก้ไขอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวันนี้ครับผมไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา แกะขนุนนะครับก็หลายๆท่านนะครับแกะไม่อยากจะแกะขนุนกันนะครับเพราะว่าอาจจะติดยางติดมือติดมีดนะครับหรือว่าบางคนที่เขาไม่มีตัวถุงมือเนาะไม่อยากจะจับอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเสนอวิธีนะครับการแกะขนุนสูตรเทคนิคนะครับการแกะขนุนนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวยางอีกต่อไปครับผมเริ่มจากการแกะขนุนลูกเล็กนะครับลูกเล็กขนาดนี้นะครับเราจะ ผ่านะครับเราก็จะไปผ่ากรีดนะครับ กรีดซ้าย กรีดหน้ากรีดหลังนะครับ แล้วก็ทำการฉีกนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่สุกดีเนาะวันนี้เราจะมาแกะลูกใหญ่นะครับปกติลูกใหญ่เกิน20กิโลนะครับเพื่อนๆเราก็จะทำการผ่าครึ่งก่อนนะครับซึ่งจะทำให้เราแกะได้ง่ายขึ้นนะครับมันใหญ่เกินนะครับซึ่งถ้าเป็นลูกเล็กนะครับเราจะผ่าแค่ทีเดียวเนาะส่วนตัวลูก20โลนะครับเราก็จะทำการแบ่งครึ่งครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ กรีดไม่ต้องลึกมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวตัวมีดนะครับก็จะไป โดนตัวเนื้อขนุนนะครับทำให้ไม่สวยนะครับ ซึ่งถ้าเราทานเองที่บ้านนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับใครที่ฝึกจะ ทำนะครับไปขายนะครับ ก็พยายามกรีดเบาๆนะครับกรีดสวยๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น พันธุ์แดงสุริยานะครับ แล้วก็ทำการฉีกครึ่งนะครับผม นี่ผมก็ไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญเรื่องการแกะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า มือใหม่นะครับ โดนเต็มๆนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรา นี่นะครับเนื้อสีชมพูเนื้อสีส้มนะครับ สวยงามมากนะครับเหลืองส้มนะครับ ตอนนี้ ลูกนี้นะครับเป็นลูกที่ใหญ่มากนะครับเราก็จะทำการแบ่งครึ่งไปแล้วนะครับต่อไปนะครับรอทิ้งไว้สักพักนะครับ เทคนิคของเรานะครับเราจะทำการเอายางออกก่อนนะครับทิ้งไว้สักพักนะครับการเอายางออกนะครับเราต้องใช้ถุงนะครับเพื่อนๆ ในการดูดยางอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนผ่าขั้วตอนแรกนะครับขั้วตรงนี้นะครับ ถ้าขั้วยังยาวอยู่นะครับ เราจะผ่าขั้วแล้วเอาดึงยางออกก่อนเนาะแต่นี้ขั้วมันตัดสั้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ ผ่าตอนนี้ครับ นี่ครับง่ายมากนะครับ ดูดยางครับผม นี่ครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเนาะเพื่อนๆดูสิครับ ยางหมดเกลี้ยงนะครับ ยางหมดเกลี้ยงครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ไม่ต้องกลัวยางเลยนะครับ ยางออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากดูดยางแล้วนะครับ เราก็ทำการ แบ่งครึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กนะครับ ไม่ต้องผ่าครึ่งนะครับรวงยาวนะครับ ก็ทำการ ชำแหละได้เลยนะครับ แต่นี้ลูกมันใหญ่หน่อยนะครับ หลังจากการผ่าอ้อมแล้วนะครับ ก็จะทำการฉีกครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการผ่าแกนนะครับ ผ่าแกนก่อนนะครับ นี่ครับผ่าแกนแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ผ่าแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ รอให้ยางออกก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ยางเขาเริ่มออกนะครับ เราก็ทำการดูดยางนะครับเพื่อนๆ ดูดเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้ถุงพลาสติกนะครับ ดูดง่ายมากนะครับ ก็ดูดง่ายมากเลยนะครับ เราก็ทำการดูดนะครับ ดูดนะครับ ครับ ตอนนี้ยางนะครับ ก็ ติดเข้ามาที่ถุงหมดแล้วนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเอา ตัวแกนกลางตรงนี้นะครับ ขวานออกเลยครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ดูดยางก่อนครับ ก่อนที่จะทำการแกะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะครับ ตอนนี้ขนุนของเราไม่มียางเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มียางเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้เทคนิคนะครับ โดยการใช้ถุงในการดูดยางเหนียวๆนะครับ นะครับนี่ก็คือขนุนที่เราแกะไว้แล้วนะครับ ซึ่งแบ่งครึ่งๆกับที่เราไปให้พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ ส่วนในตัวถาดนี้นะครับ เราก็จะนำไปถวายพระนะครับ ซึ่ง เป็นถวายเป็นสังฆทานอาหารนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดแพ็คใส่ถาดนะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับก็คือส่วนที่เรารีบร้อนเกินไปนะครับ เราทำไม่สวยเนาะเราก็เลยเอามาทิ้ง เอาเก็บไว้กินเองรับประทานเองนะครับ ดูเนื้อของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ นี่นะครับโหนี่คือของ พันทองประเสริฐนะครับ คือมีความหนามากนะครับ แล้วก็ หวานมากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือแดงสุริยานะครับ ก็จะออกส้มๆนะครับ ความหวานก็จะหวานน้อยกว่า แต่ว่าความกรอบของเขานี่จะเยอะกว่านะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมตัวแดงสุริยาให้เพื่อนๆดูนะครับ กรอบอร่อยมากเลยนะครับ หวานนุ่ม มีความเป็นน้ำในเนื้อเยอะ ตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้เนื้อหนากว่าเยอะครับ อันนี้หวานมากครับเพื่อนๆหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เนื้อหนาครับ คุ้มมากครับ คุ้มสุดๆเลยนะครับ แค่คำเดียวครับ เหมือนแบบคุ้มมาก มันคุ้มมากครับ คุ้มกับความหนาความหวานครับ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ สำหรับ ทองประเสริฐนะครับผมสำหรับทองประเสริฐนะครับผมการันตีครับผมให้เป็นหมายเลขหนึ่งในช่วงนี้นะครับ สำหรับใครที่จะปลูก ไว้รับประทานหรือว่าเชิงการค้าผมต้องทองประเสริฐนะครับช่วงนี้นะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการผ่าขนุนโดยที่ไม่ต้องกลัวยางนะครับโดยการใช้พลาสติกในการดูดยางนะครับ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้คลิปของเรามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอ้นเฮลเทคเป็นช่างก็ทำสวนได้ครับผม สวัสดีครับ